ที่เป็นขั้นตอนการเตรียมพื้นที่นะครับจะติดตั้งกังหันใหญ่ตรงนี้นะครับ เตรียมพื้นที่ไปก่อน นี่เป็นเสานะครับ เสายาวสูง เก้าเมตรครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทำบันไดบันไดขึ้น อันนี้เป็นด้านด้านปลายปลายเสานะครับ เสาเสาก็จะเป็น เหล็กเสา สี่ท่อนครับยึดยึดกันแล้วก็สานเหล็ก
โอ้ยอยู่เว้ย
ทีนี้ทำบันไดเสร็จแล้วก็เอาบันไดมาต่อ ส่วนนี้ตัวนี้เป็นกำลังทำโครง ของใบพัดครับโครงของใบพัดนี่จะ ยาว สิบเมตรนะครับแล้วก็สูง สูงสามเมตร ห้าสิบเซนนะครับ ใบใหญ่พอสมควร นี้เป็นเป็นโครงของ ตัว ใบกังหันนะครับตัวใบพัดขนาดใหญ่มากนะ ใช้เหล็กใช้เหล็กหกหุ่นแล้วก็สี่หุ่นนะครับเป็นทำเป็นโครง
ไม่บอกไม่รู้
กังหันก็จะตั้งตั้งบนตรงนี้ฮะนี่ปลาย นี่เป็นปลายของเสา เสากังหันนะครับ ตั้งตรงนี้ กังหันนี้ยาว ยาวสิบเมตรนะครับจุดศูนย์กลางก็คืออยู่ที่ ก็คืออยู่ตรงกลางก็คือข้างละห้าเมตรนะครับ นี่กำลังทำโครงของแบบแกนตั้ง มีสองใบพัดซ้ายแล้วก็ขวา พอทำโครงเหล็กเสร็จแล้วก็จะ ก็จะเย็บ ใช้ใช้ สังกะสีเป็นเป็นใบพัดนะครับเป็นตัวต้านลมแล้วก็จะ เอาเย็บเอาลูกรีเวตเย็บอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเหลือแต่ใบพัดนะครับ ใช้เหล็กเยอะมากครับ ครับ ตรงนี้จะเป็น ที่เห็นอยู่นี่คือใบพัดนะครับ รู้สึกว่าจะใหญ่มากใบพัดนี้นะ ใบพัดนี่จะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยตัวนี้จะเป็น ครับเอาช่างสวนช่วยหน่อย ใบพัดตัวนี้จะจะสูง สูง สามเมตรห้าสิบเซนนะครับสูงสามเมตรห้าสิบเซน อันนี้คือความสูงนะ นะครับนี่ตรงนี้ฮะ แล้วความยาวนี้ก็ยาวมากนะครับ ความยาวจากนี้ไปเนี่ยจากจุดนี้ไปนะครับจนถึงนู้นนะครับ ปลายเหล็กโน่นนะฮะ ฝั่งโน้น ยาวสิบเมตรนะครับ ยาวสิบเมตร ก็คือสูง สูงในแนวตั้งนี้ก็สามเมตรห้าสิบ ส่วนความยาวก็ จะเป็นสิบเมตรตรงนี้นี่นะครับจะ ตอนนี้เหล็กยังไม่ได้สานเหล็กยังไม่ได้ออกเหล็กเชื่อมเหล็กนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็น จะปิดด้วย จะปิดด้วย แผ่นสังกะสีเป็นแผ่นเรียบเลยครับ ยาวเลยขาวเลยนะฮะตัวนี้ นี่ต้องกำลังทำ โครงสร้างอยู่นะครับเป็นโครงเหล็ก เหล็กตัวนี้ก็จะใช้เหล็ก สี่หุ่นเท่านั้นเองครับหกหุ่นสี่หุ่นเป็นโครงสร้าง เพราะว่า อาศัยว่ามันจะเบาหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเรา ใส่เหล็ก ที่หนานะครับอาจจะหักได้ นะครับต้องทำให้แข็งแรง อ่ะโอเค โอ้ใหญ่มากเลยครับตอนนี้ โครงนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็จะเสร็จแล้ว โอ้เหมือนจอหนังเลยครับ เหมือนจอหนังเรดาร์เลยครับ จอโค้งเรดาร์ <laughs> นี่เป็นเป็นใบพัดนะครับ ดูแล้วจะสูง สามเมตรห้าสิบเซนนะครับจากพื้นไปข้างบนสามเมตรห้าสิบเซน ส่วนความยาวนี้จาก จากจุดนี้ไปถึงตรงโน้นนี่ก็ สิบเมตรนะครับ อ่าตรงที่ภาพ น่าจะตั้งได้แล้วนะครับ โอเคเลยโอเคเลยค่อยๆไป พยุงไว้เด้อ ค่อยๆลง <coughs> ได้แล้ว โอเคเลยครับ โอ้ปานันมาปานัน ปานัน กำลังยกเสากังหันอยู่ น่าจะสำเร็จแล้วครับ ตอนนี้กำลัง เคลื่อนย้ายใบพัดขนาดใหญ่นะครับ ค่อยๆเคลื่อนย้ายไป เคลื่อนย้ายไปแล้วก็จะไปวางบนเสาโน้นนะฮะ เสาที่เห็นไกลๆโน้นนะครับ ใกล้ๆแทงน้ำ ตอนนี้เป็นการยก ใบพัด ขึ้น ตั้งติดตั้งบนเสานะครับ เสานี่สูงสูงเก้าเมตรนะครับประมาณเก้าเมตรนะครับ หรือไม่ก็ประมาณแปดเมตรครึ่งนะครับ ต้องเอาเพลามาใส่ตรง จุด กลางเสานะครับ เพลานี้เป็นเพลาที่ เพลาหนานะครับ ขนาดสองนิ้วนะครับ ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ มันไม่ตรง ลงแล้วครับลงแล้ว ลงแล้วครับลงแล้วโอเคเลยครับ
เอาล็อกเนี่ยเอามาผูกใส่ดิไปดึงมันก็อยู่ไหนเอาผูกเลยดิผูกในฐานมันน่ะ เชือกไปผูกในฐานเลย ล้างเข้าไปล้างเข้าไปมันได้รอบ
มัดไปก่อน
ตั้งไปเลย
อ่าปลดเชือกให้หมุนนะครับ เชือกให้กังหันหมุน
ติดนู่น